ครั้งที่แล้วเราจบกันตรงที่ยังคงเป็นวิญญาณเทียมที่ไม่ใช่วิญญาณแท้ นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างวิญญาณสัมพันธ์กันไง เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ การสร้างวิญญาณสัมพันธ์ก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราควรทำอะไร ทำกับใคร ที่ไหน อย่างใด เมื่อใด แบบใด เท่าใด ให้ถูกต้องกับทิศทั้ง 6 นั่นเองมาอีกแล้ว เจนจิเคยเล่าไว้บ้างเนาะ ทีนี้ เรียกได้ว่าการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่มีกลไกกรรมทั้ง 5 ก็คือวิบากกรรม พรหมลิขิต บุพเพสันนิวาส บุพกรรม กรรมเก่าเกี่ยวกันให้ดีที่สุดกับทิศทั้ง 6 เพราะว่าพอเราทำวิญญาณสัมพันธ์ให้ลงตัวจนเกิดเป็นวิญญาณแท้แล้วเนี่ย มันต้องทำแบบสม่ำเสมอด้วยนะ สุดท้ายมันจะกลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติเลย ทีนี้พอเราได้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์แล้วมันก็กลายมาเป็นศักยภาพที่ดีสิ เพื่อให้มาเป็นฐานของความศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายความศักดิ์สิทธิ์ที่เราปฏิบัติกันอยู่เป็นนิดเลย มันก็กลับย้อนกลับมาเป็นบัลลังก์ให้กับศักยภาพ หนุนให้เกิดความสำเร็จสุขในชีวิตทุกๆด้านเลย นัยยะหนึ่งก็คือบัลลังก์ของศักยภาพก็มีจิตตานุภาพ 5 ข้อ แบบสมบูรณ์เลยภาษาอังกฤษเรียกว่า mind power นะ แล้วก็เกิดมโนมยุทธิด้วย ภาษาอังกฤษเรียกว่า will power ค่ะ เมื่อมโนมยุทธิและจิตตานุภาพเกิดความสมดุลกัน คนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่สามารถใช้ฤทธิ์ที่ดีมาสร้างความรวย มารักษาโรคให้ปราศจากโรค มาทำให้ความรักสมบูรณ์พูนสุขทุกประการบันดาลชัยเลย ดังนั้นเร่งสร้างตัวเองให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ แล้วฤทธิ์ก็จะตามมาด้วยการมีเมตตาต่อผู้อื่น แล้วก็ที่สำคัญห้ามหลอกตัวเองเด็ดขาดนะ เขาว่ากันว่าหลอกคนอื่นได้ ยังไงมันก็หลอกตัวเองไม่ได้นะจ๊ะทุกๆคน แล้วถ้าเกิด ว่ามันเกิดขึ้นจริง เราก็ได้ฤทธิ์มาแบบฟรีๆด้วยนะ ไม่เสียสตังค์สักแสดงสักสลึงนึงเลย คุณเชื่อไหมล่ะ ได้มาแบบชนิดแบบเราไม่ได้ไปคดโกงใครไม่ได้มาไปขโมยใครด้วยนะ เจนจิแอบหวังลึกๆนะคะ ด้วยความปรารถนาดีเลยว่าต้องมีสักคนหรือสองคนนะ ที่ฟังแล้วเข้าใจ พร้อมทั้งนำไปปฏิบัติแล้วเกิดผลดีจริงๆ เจนจิจะดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยล่ะค่ะ หวังว่าผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับเจนจิที่ดีมีกรรมสัมพันธ์ที่ดีกับเจนจิสามารถนำการเล่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะอย่างน้อยฝึกฝนบ่อยๆเพื่อพัฒนาตัวเองตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่าภาวนา4คือพัฒนากายพัฒนาจิตพัฒนาศีลและพัฒนาปัญญาเพื่อให้ชีวิตของเรา มีความสุขค่ะมีความสุขกันค่ะอย่าได้มีทุกข์ไปจนตลอดชีวิต จะหาไม่เลยนะคะเจนจิเห็นใจจริงๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะอย่าลืมที่จะรักษาสุขภาพกันด้วยนะตอนนี้เข้าหน้าหนาวกันแล้วห่มผ้าหนาๆใส่เสื้อหนาๆกันด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ